สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการรีวิวชี้เป้ากับเชมุกอีกแล้วนะจ๊ะ แล้ววันนี้เชมุกจะกลับมาทำอะไรคะ เชมุกก็จะกลับมากับการรีวิวของในเซเว่นอีกแล้วเช่นเคยนะจ๊ะ แล้ววันนี้นะคะเชมุกเนี่ยก็ได้นะคะได้ไปเดินเซเว่นอีกแล้วนะจ๊ะ อืม และเรานะคะก็ไปเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะคะยังไม่เคยเห็นมีวางจำหน่ายที่เซเว่นมาก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราได้ไปเจอ packaging ของนางนะคะ คือแบบเรียบหรูดูแพงนะคะ เออ แล้ววันนี้นะคะคือเชมุกเนี่ยก็ได้แต่งหน้ามานะคะ ใกล้ที่จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนสังเกตนะคะว่าเชมุกเนี่ยขาดอะไรไปหน้าขาดอะไรไปหน้าติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่ะเฉลยก็ได้นะคะ คือลิปนั่นเองเนาะวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะเอามารีวิวเนี่ยก็คือลิปนั่นเองเนาะแต่ยังไม่บอกนะคะว่าเป็นแบรนด์ของอะไรนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเชมุกนั่นเองเนาะอืมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเราก็ไปพบกับเจ้านางเอกของเราในวันนี้กันได้เลยจ้า ทาดา packaging ของเขาเป็นไงบ้างคะคือแบบเรียบหรูดูแพงไหมตัวนี้นะคะมีชื่อเต็มของเขามีชื่อว่าเธอ by น้องฉัตรนะคะ Color นะคะ Glow Lip Tint นะคะ and Serum นั่นเองเนาะตัวนี้นะคะมีเบอร์ศูนย์หนึ่งและศูนย์สามนะคะเออ ก็เขาบอกนะคะว่าตัวนี้นะคะตัวแรกเนี่ยจะเป็นอ่า lip tint นะคะ lip tint สีสดใสเออสองเนี่ยคือจะเป็นเซรั่มบำรุงลึกนะคะ ตัวนี้จะมีแบบว่า two in one นะคะ ซื้อหนึ่งได้ถึงสองนั่นเองเนาะในราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะคะ คือแพ็คคู่อย่างนี้มาเลยนะจ๊ะตัวนี้นะคะมีซองละสองมิลลิกรัมนะคะคือสองมิลลิลิตรนั่นเองเนาะซองละสองมิลลิลิตรก็คือสองซองสี่มิลลิลิตรนั่นเองเนาะราคาก็คือไม่แพงราคาอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะอืมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะมาลองสวอตนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งกันก่อนเลยเนาะตัวนี้นะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งจะมีสีชื่อว่าสีอ orange นั่นเองเนาะอืม ก็คือล่าสุดคือลิ้นพันนะเดี๋ยวเราทาข้างในก่อนเนาะ อืม อืม สีของเขานะคะรู้สึกว่าพอเราทาเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีกลิ่น orange นะคะคือแบบเยอะมากเออได้กลิ่น orange แบบชัดเจนเลยนะคะแล้วเราก็มาต่อที่เซรั่มบำรุงลึกนั่นเองเนาะอืม อารมณ์แบบคล้ายๆลิปกลอสอะ อารมณ์ก็คือแบบจะเย็นๆอ่ะอืม อารมณ์ก็เหมือนแบบเย็นๆแบบเหมือนเหมือนคล้ายๆยาสีฟันนะเนาะเออแต่คือแบบ สีคือฉ่ำเวอร์นะคะฉ่ำมากสีชัดเวอร์อืม สีฉ่ำ glow นะคะแอบเย็นปากอยู่เด้อเออแอบซูๆซ่าๆอยู่นะคะเออตัวนี้คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ทำให้ปากของเราเนี่ยรู้สึกว่าฉ่ำวาวมากยิ่งขึ้นนะคะคือแบบดูแบบริมฝีปากของเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อืม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เบอร์ศูนย์สองนะคะขอไปเช็ดลิปสักครู่นะคะ อืมก็คือล่าสุดคือเช็ดแล้วนะเช็ดไม่ค่อยออกเนาะอืมเช็ดออกยากอยู่เด้อมีความติดทนนะคะเออติดทนมากก็คือแบบกันน้ำอยู่เด้อกันน้ำในระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราขอใช้แป้งพับเนี่ย โปะนิดนึงไม่งั้นสีมันจะไม่ชัดแล้วนะ ก็ลบสีมานิดนึงเนาะถ้าไม่งั้นนะเดี๋ยวสีต่อไปมันจะไม่ค่อยชัดมันจะไม่ค่อยติดละอะไรเงี้ยอืมมันก็จะแยกไม่ออกนะคะต่อไปก็คือเป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะเราก็จะใช้เหมือนเดิมนะคือใช้ลิปทินเนี่ย ลงไปก่อนอืม เออมีความแอปเปิลมากเลยอะตัวเนี้ย จะบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นสี Apple นะคะเป็นเบอร์ศูนย์สามเป็นสี Apple นะคะ กลิ่นหอมจนแบบอยากกินลิปเลยล่าสุด อืม จะบอกว่าจริงๆนะคะคือเราจะใช้ลิปทินตัวเดียวก็ได้เนาะหรือจะใช้เป็นบำรุงตัวเดียวก็ได้นะคะอย่างเชมุกเนี่ยจะบอกว่าทุกๆวันเนี้ยคือแบบว่าบางครั้งอะส่วนใหญ่คือจะใช้เป็นลิปทินมากกว่าเนาะอืม คือแบบทาเดี่ยวๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมสำหรับใครที่ชอบแบบลิปทินอย่างเดียวก็ทาลิปทินอย่างเดียวก็ได้นะคะอืมแต่ใครที่ชอบแบบว่าตัวเซรั่มนะคะบำรุงลึกใช้ตัวเดียวก็ได้เนาะฉ่ำๆอืม คือแบบสีนางฉ่ำ glow มากบอกเลย ดูสิ ใช้ไปปลายก็ได้เนาะ อืม ดูสิสีฉ่ำ glow มากเลยอ่ะ อืม สีฉ่ำเวอร์นะคะ อืม เบอร์ศูนย์สามเด้อ จะบอกนะคะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ใช้แบรนด์นี้นะคะแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากนะคะกับลิปเขา มันทำให้ปากของเราเนี่ยดูรู้สึกว่าอวบอิ่มนะคะ ดูมีสุขภาพที่ดีนะคะเออแบบเห็นปะ มันจะทำให้ปากของเราเนี่ยดูฉ่ำวาวนะคะเออมันไม่ทำให้รู้สึกว่าเออแบบสุขภาพแบบว่า แบบว่าคาราริมฝีปากของเราเนี่ยไม่ดีนะคะคือแบบฉ่ำเวอร์จนแบบว่า มองเห็นแต่ไกลอะว่าฉ่ำเออคือแบบดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะแล้วก็เบอร์ศูนย์สามนั่นเองเนาะตัวตอนนี้ที่ทาอยู่คือเบอร์ศูนย์สามนะจ๊ะ อืมคือ I love มากนะคะสองตัวนี้เนาะก็ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะกับเบอร์ศูนย์หนึ่งและศูนย์สามนะคะเธอ by น้องฉัตรนะคะ Color and Glow นะคะ Lip Tint and Serum นั่นเองเนาะไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะแล้วถ้าใครที่อยากได้นะคะอย่าก็อย่าลืมไปหาซื้อหาตามก็ได้ที่เซเว่นกันด้วยนะจ๊ะอืมก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะเออเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องมุกกันไว้ด้วยนะคะอืมเดี๋ยวเราจะมาสวอตนะคะข้างหลังมือตรงนี้นะคะเออก็ หลังที่เราจะไปอะเนาะเราก็เลยแบบมาสวอตให้ดูกันด้วยเนาะที่หลังแขนกันด้วยนะคะ ว่าสีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดีไหมหรืออะไรไหมอะไรเงี้ยเนาะ จะสวอตแค่ lip tint ดีไหมหรือว่าจะสวอตทั้งสองอย่างเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาไอ้นี้ทั้งสองอย่างเลยก็ได้เนาะ ทั้ง lip tint แล้วก็ไอตัว เซรั่มของเขานะคะ แต่ตัวเซรั่มเนี่ยสีแบบก็ไม่ได้แบบฉูดฉาดจนเกินไปนะคะ ก็คือพอศูนย์ศูนย์หนึ่งเสร็จก็ต่อด้วยศูนย์สามเลยเนาะอืม แอบมีเย็นปากอยู่เด้อ สีมันก็จะไล่ๆกันนะคะ สีมันจะไล่กันเลยเนาะอ่ะ อืม เห็นกันไหมคะ คืออันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น lip tint นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซรั่มเนาะ อืม ตัวนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สามแล้วก็ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์สามนะคะ คือเป็น lip tint กับตัวเซรั่มของเขานั่นเองเนาะ อืม เห็นกันไหม อ่า อืม คือแบบดูดีอ่ะ เออ นี่ คือแบบสีมันไล่กันนะคะ คือสีมันไล่กันมากเลย เห็นกันไหม สีมันไล่กันแบบหนึ่งสองสามสี่เลยอะไรเงี้ยเนาะ อืม มันจะแบบคล้ายๆแบบเรียงโทนเป็นหนึ่งสองสามสี่เนาะ แต่ว่าคือมันเป็นศูนย์สามแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สามศูนย์สามนั่นเองเนาะ อืม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ